ดีคุณผู้ชมฮะอยู่กับHunger Game Part ที่ 11 นั่นเองนะครับ ผมก็อัดช้าไปหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็เลย มันเริ่มพอดีเลยนะครับ โอ้ ก็เปิดมาถือว่าได้ของที่ดีอะเรียกว่าดีเลยนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างดี นะฮะ โอเค ไป let's go แถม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 เอ้ย แบบนี่ไง โอ้โห map นี้ไม่ใช่แบบนี้ห้องนี้รู้สึกว่าจะแจกของค่อนข้างที่จะกระจุยกระจายเลย เฮ้ย สวัสดีนาย สวัสดี สวัสดี ใครตีเรา เดี๋ยวเรามีดาบเหล็กอยู่ ไปไหนละ โอเค โจ what's up เฮ้ย yo man hello man hello man โอเค หลับ เรียบร้อย ใส่หมวกเหล็กอ่าฮะและแล้วชุดเหล็กของข้า โอเค เราจะปล่อยให้เขาฆ่ากันไป เราจะวิ่งละ อยู่ทำไมล่ะครับ คนตีกัน โอเค ฟึบ ไปแล้ว ไม่รู้มีใครตามเรามาหรือเปล่านะครับ แต่ว่า เราก็วิ่งก่อนแล้วครับ ดีที่สุดนะฮะ เพื่อความปลอดภัย ขอแวบกินอาหารก่อน ม็อบ โอเค โอเค ตรงนี้มีหนึ่งคนนะครับ ซึ่งเราจะ ไปตุ๋ยเขาเลยดีไหม น่าจะดีนะครับ จัดการ ตับตับตับ โอ้โห บิน สวัสดีนาย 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 โอเค เรียบร้อย กินอาหารแป๊บ ยำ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 เปิดมาถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ตอนนี้เรามีชุดเกราะ เหล็กทั้งชุดพร้อมกับดาบเหล็กนะฮะ เจ๋งแจ๋ว เอ้ย กล่อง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  กล่อง โอ้โห มาอยู่กลางแจ้งแบบนี้ มีแต่อาหาร โอเค ไม่เป็นไร ก็ยังดีนะครับ ก็ยังดีกว่า ไม่มีเลยเลย กินอาหารก่อน ยำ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 1 นาที 30 วินะครับ ผมจะเริ่ม deathmatch นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ ดูจากห้องแชทนะฮะ ก็มีคน ตีกันมากมายนะครับ ตายกันเป็นเบือเลย ซึ่งส่วนใหญ่รู้สึกว่าจะอยู่กันตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะกดหมอบไปก่อน เขาจะได้ไม่เห็น เดินช้าช่างมันเถอะ ถึงมาเราก็ไม่กลัวนะฮะ ตอนนี้เราฟู โอเค กล่อง refill แล้วครับ กล่องรีของ เราไปดูเผื่อมันจะฟุกๆ เจอแบบดาบพงดาบเพชรอะไรอย่างนั้น ไหนวะกล่องที่เราเจอ <laughs> ได้ลงทิศ ปึ๊บปึ๊บโอเคครับ เราจะไปดูว่ากล่องที่ refill แล้วมีอะไรบ้างนะฮะ กล่องจ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร โอเคมีเค้กนะครับ มีเค้ก ซึ่งค่อนข้างดีใน deathmatch นะครับ เพราะมันจะทำการเพิ่มเลือดให้เราอย่างรวดเร็วเบย 30 วินะครับ เริ่ม deathmatch โอ้ไวเหมือนโกหก ฟึบ อ้าว ติดอีกกรรม เอา map ผมก็ไม่โหลด <laughs> ปัดโทเอ๋ย นะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ถือว่าเรา full แล้วนะฮะ ผมจะลองไปตรงกลางดู เผื่อว่าจะ พอ ฆ่าใครได้บ้างครับ จะได้ลดคู่ต่อสู้ใน deathmatch นะฮะ ไม่ทันแล้วครับ จะเริ่มแล้วนะฮะ โอ้โห อยู่อย่างเยอะครับ อยู่อย่างเยอะ บอกเลยว่าอยู่อย่างเยอะ เอ้า ผมค้าง <laughs> โอ้ ขออภัย ค้างอยู่นิดนึง สวัสดีนาย คาดว่านายนั้นจะเลือดเหลือน้อยนะ โอ้โห แล้วทำไมคนมันไปอยู่อะไรกันเยอะแยะขนาดนั้น อ้อย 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 บักเลย อ้อย อ้อย อือหือ นาย อือหือ อือหือ ไม่นะ เลือดเราจะหมดแล้ว อ้อย โอ้โห เดี๋ยว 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 ขอเวลาทำใจแป๊บนะ เอาเฮือ ดับเหล็ก ดับเหล็กมา โอเคมาแล้วดับเหล็ก เอาตอนนี้เค้กเราหายไปแล้ว อ๋อ อยู่ตรงนี้ แมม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 โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นจากลาวาให้ได้ก่อน เสร็จแน่ เสร็จแน่
พ่อมาคอยเปิดประตูยามแม่ไปบ้านน้าหญิง
เสร็จแน่ ครับ Hello man โดดมาหาเลย บิน เราชนะหรือเปล่า โอเค teleport your lobby ครับ น่าจะชนะนะ เพราะว่าคนสุดท้ายผมตีเขาตกลงไปด้านล่างแล้วนะฮะ โอเคครับ ก็จบกันไปนะสำหรับ Hunger Games ใน part ที่ 11 นะครับ หากชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ part 12 นะฮะ วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับผม See you again goodbye ครับ